คนอีสานเพิ่นใช้คำใดแทนคำว่าเร็ว ไว เร็วไวนี่แหละครับ ก็มีอยู่หลายคำนะครับ ที่ผมจำได้ก็ หนึ่ง กั้น สอง จั้น สาม หัน สี่ ติ้ว <laughs> ผมจำได้อยู่ประมาณนี้เนาะครับ มีอยู่สามสี่คำเนาะครับ ที่ผมจำได้เนาะ ถ้าผู้ใดคิดออกก็บอกกันแหน่เด้อครับ คำว่าเร็วหรือคำว่าไวเนี่ย ถ้าเป็นคนอีสานเนาะครับ เพิ่นสิใช้ ส่วนมากเพิ่นสิใช้คำว่าหัน จั้น กั้น ติ้ว ประมาณนี้ จั่งคำว่าติ้วนี่เนาะ สมมุติว่าพ่อแม่เพิ่นใช้ลูกไปอันนั้นอันนี้เนาะ บักหล่าคือใช้ง่ายแท้ แล่นติ้วเลย เพิ่นสิใช้ประมาณนี้เนาะ เพิ่นสิใช้คำคำนี้ คล้ายๆ ว่าเพิ่นย้องลูกเพิ่นนะครับ ว่าใช้ง่าย แล่นเร็วนะครับ หรือเฮาแล่นแข่งกันจั่งซี้ บักหล่าคือแล่นกั้นแท้ บักหล่าคือแล่นหันแท้ ประมาณนี้เนาะครับ เพิ่นสิใช้คำว่าหัน กั้น จั้น คำว่าจั้นกับคำว่าติ้ว ส่วนมากเพิ่นสิใช้กับเด็กน้อยเนาะครับ ที่ใช้ง่ายๆ สมมุติว่าเพิ่นใช้ไปนั่นไปนี่ โอ้ คือแล่นติ้วเลย แล่นจั้นเลย ใช้ง่ายนะครับ เพิ่นสิใช้กับลูกๆ หลานๆ เด็กน้อยที่ใช้ง่าย เพิ่นคล้ายๆ เพิ่นย้องนะครับ เพิ่นย้องใช้ประมาณนี้เนาะ ส่วนคำว่ากั้น ถ้าสมัยก่อนเคยเล่นหมุนเหรียญเนาะครับ หมุนเหรียญ หมุนเหรียญ ถ้าหมุนกั้นๆ เพิ่นว่าสิว่าหมุนกั้นคือหมุนเร็วแหละครับ หมุนกั้นๆ คำว่ากั้นก็ไปตรงกันครับคำว่าไห้กั้นคือกัน <laughs> นะครับ คำว่าไห้กั้นเนี่ยก็คือไห้โดนบ่หายใจนะครับ คือกั้นไว้แบบบ่หายใจนะครับ ไห้โดนจนแลจนเขียวนะครับ เพิ่นเอิ้นไห้กั้น อันนี้ก็คือคำคำเดียวกัน แต่ว่าใส่คนละประโยคเนาะครับ ใส่คนละอย่าง คำว่ากั้น กั้นอันหนึ่งก็ไห้กั้น ส่วนกั้นอันที่สองก็คือความเร็วนี่แหละครับ ส่วนคำว่าหัน ผมเชื่อว่าตอนนี้ก็ยังมีผู้ใช้อยู่เนาะครับ อย่างเช่นคำว่ารถคันนี้คือแล่นหันแท้ มอเตอร์ไซค์คันนี้แล่นหันหัน ประมาณนี้เนาะครับ หรือเห็นเด็กน้อยแล่นแข่งกันก็ โอ้ หมอนี่คือแล่นหันแท้ ประมาณนั้นเนาะครับ แต่ว่าก็ไปตรงกับหลายๆ คำคือกัน คำว่าหันนะครับ หันหน้าหันหลังนี่เพิ่นก็ใช้นะครับ แต่ว่าใช้คนละประโยคเนาะครับ อย่างเช่น หมูหันจั่งซี้ก็ใช้นะครับ อันนี้คือคำว่าหัน สรุปก็คือ คำว่าเร็ว ไว คนอีสานส่วนมากนะครับ เพิ่นสิใช้คำว่า จั้น กั้น ติ้ว หัน ประมาณสี่คำนี่แหละครับ ที่ผมจำได้เนาะ ถ้าผู้ใดจำได้อีกก็บอกกันแหน่เด้อครับผม สิขอบคุณหลายๆ ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่ครับผม